เรียนท่านสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาในพระรัตนตรัยทุกท่าน ที่ได้มารวมกันในสถานที่อันเป็นมงคลแห่งนี้ ในวันนี้ กระผมขอน้อมนำทุกท่าน ด้วยจิตใจที่สงบ มาสู่การพิจารณาธรรมอันเป็นมงคลยิ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ชิดกับชีวิตและความรู้สึกของเราทุกคน นั่นคือเรื่องของการทำบุญให้ผู้ล่วงลับอย่างไรให้ถึงเขา อันเป็นคำถามที่หลายท่านให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวด และปรารถนาอย่างแท้จริง ที่จะทำให้ดวงวิญญาณของผู้เป็นที่รักที่จากไปแล้วนั้น ได้รับผลบุญกุศลอย่างเต็มที่ บริบูรณ์ และแท้จริง ด้วยความเข้าใจในหลักธรรมอันลึกซึ้ง และด้วยจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใสที่เปี่ยมด้วยเมตตาและกตัญญู
การจากลาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ชีวิตของเราทุกชีวิตบนโลกนี้ ล้วนแล้วแต่ต้องดำเนินไปตามกฎไตรลักษณ์ อันเป็นสัจธรรมสูงสุดของพระพุทธองค์ นั่นคือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ทุกสรรพสิ่งล้วนอยู่ภายใต้กฎนี้ การจากลา การพลัดพราก จึงเป็นสัจธรรมที่เราไม่อาจปฏิเสธหรือหลีกหนีไปได้ ไม่ว่าจะเป็นบิดา มารดา ผู้ให้กำเนิด ปู่ย่าตายาย ผู้เลี้ยงดู ญาติสนิทมิตรสหาย อันเป็นที่รัก หรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่เราผูกพัน เมื่อถึงวาระสุดท้ายของสังขาร อันเป็นที่อาศัยของจิตวิญญาณ ร่างกายนี้ก็ย่อมถึงการแตกดับ สลายไปตามธรรมชาติ ดุจดั่งใบไม้ที่เคยเขียวชอุ่มอยู่บนกิ่ง แต่เมื่อถึงฤดูที่เหมาะสม ก็ย่อมร่วงโรยลงสู่พื้นดินไปในที่สุด เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรแห่งการเกิด แก่ เจ็บ ตายนี้ การยอมรับความจริงข้อนี้ด้วยใจที่สงบ ปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่น ย่อมนำมาซึ่งความเข้าใจในธรรมชาติของโลกและชีวิต และคลายความทุกข์โศกได้ในระดับหนึ่ง ความผูกพันที่ยังคงอยู่ แม้ว่าร่างกายอันเป็นที่รักจะดับสิ้นไปแล้ว และผู้เป็นที่รักของเราจะจากโลกนี้ไปสู่ภพภูมิอื่นแล้วก็ตาม แต่สิ่งที่ยังคงอยู่และไม่มีวันจางหายไปจากใจของเราคือ ความผูกพันทางใจ ความรักความอาทร ความห่วงใย และความทรงจำดีๆ ที่เรามีร่วมกับท่าน ยังคงอบออนอยู่ในหัวใจของเราอยู่เสมอ เรายังคงระลึกถึงรอยยิ้มอันอบอุ่น คำพูดที่เปี่ยมด้วยเมตตา การกระทำที่แสดงถึงความห่วงใยของท่านอยู่เสมอ ในห้วงความคิดคำนึงของเรา เรายังคงรักท่าน ยังคงห่วงใยท่าน และปรารถนาอย่างยิ่งที่จะให้ท่านมีความสุข ความสงบ ปราศจากทุกข์ในสัมปรายภพ หรือในภพภูมิที่ท่านไปอุบัติ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับ จึงไม่ใช่เพียงแค่ประเพณีที่สืบทอดกันต่อมาตั้งแต่บรรพบุรุษเท่านั้น แต่เป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูอันยิ่งใหญ่ ความเมตตาอันบริสุทธิ์ และความปรารถนาดีที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเราที่มีต่อท่าน เป็นการเชื่อมโยงความรู้สึกดีๆ พลังแห่งความรัก และบุญกุศล ข้ามภพ ข้ามภูมิ ให้ถึงท่านผู้เป็นที่รักอย่างแท้จริง ความเข้าใจเรื่องภพภูมิ ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่รายละเอียดของวิธีการทำบุญที่ถูกต้อง และเกิดผลสูงสุด เราควรทำความเข้าใจในเรื่องของภพภูมิโดยสังเขป ซึ่งเป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ ผู้ทรงตรัสรู้และทรงแสดงพระธรรมไว้ เพื่อให้เราได้เห็นภาพรวมของวัฏสงสารอันกว้างใหญ่ไพศาล เมื่อบุคคลเสียชีวิตแล้ว วิญญาณย่อมเคลื่อนย้ายไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสมกับกรรม ดีและกรรมชั่วที่ตนได้กระทำไว้เมื่อยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ กรรมเปรียบเสมือนพลังงานที่กำหนดชะตาชีวิตของสัตว์โลกให้แตกต่างกัน บางท่านอาจไปอุบัติในสุคติภูมิ อันเป็นภพภูมิที่มีความสุขความเจริญ เช่น สวรรค์ มนุษย์โลก กลับมาเกิดใหม่ หรือพรหมโลก ตามกำลังบุญที่สั่งสมมา ในขณะที่บางท่านอาจไปอุบัติในทุคติภูมิ อันเป็นภพภูมิที่ต้องทนทุกข์ทรมาน เช่น นรก เปรต อสุรกาย หรือเดรัจฉาน ซึ่งล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับกรรมที่ตนได้สั่งสมอบรมมาตลอดชีวิต การเข้าใจเรื่องภพภูมิและกฎแห่งกรรมนี้ จะช่วยให้เราทำบุญด้วยปัญญา โดยความเข้าใจ ไม่ใช่ทำไปเพราะความเชื่อที่เลือนลาง แต่ทำด้วยความมั่นใจว่า บุญนั้นย่อมส่งผลอย่างแน่นอน
บุญคืออะไร เมื่อเราพูดถึงบุญคำนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่า เพียงแค่การให้สิ่งของภายนอก บุญ คือ เครื่องชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากเครื่องเศร้าหมองต่างๆ ที่เกาะกุมอยู่ในจิตใจของเรา เช่น โลภะ ความโลภ โทสะ ความโกรธ โมหะ ความหลง บุญ เป็นความดีงาม ความสุขที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากเจตนาอันเป็นกุศล ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย วาจา ใจ ที่เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่ตนเองและผู้อื่น การทำบุญจึงเป็นการสร้างพลังงานด้านบวกอันยิ่งใหญ่ พลังแห่งความสุข ความสงบ และความเจริญให้กับชีวิตของเรา และพลังงานแห่งบุญนี้เองที่สามารถส่งต่อแผ่เมตตาไปยังผู้อื่นได้
เปรียบเสมือนการที่เราจุดเทียนเล่มหนึ่ง จนเปลวไฟลุกโชติช่วง แล้วใช้เปลวเทียนอันสว่างไสวจากเล่มนั้น ไปจุดเทียนเล่มอื่นๆอีก นับร้อย นับพันเล่ม โดยที่เปลวเทียนเดิมก็ยังคงส่องสว่างอยู่เช่นเดิม ไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยแม้แต่น้อย ยิ่งจุดต่อมากเท่าไหร่ แสงสว่างก็ยิ่งแผ่ขยายออกไปมากขึ้นเท่านั้น การส่งบุญถึงผู้ล่วงลับ บุญกุศลที่เราได้เพียรกระทำสั่งสมมานั้น ไม่ว่าจะเป็นบุญจากการให้ทาน การรักษาศีล หรือการเจริญภาวนา ล้วนแล้วแต่สามารถส่งไปถึงผู้ล่วงลับที่เราปรารถนาจะอุทิศให้ได้อย่างแท้จริง โดยผ่านกระบวนการ การอุทิศส่วนกุศล ด้วยจิตที่บริสุทธิ์และตั้งมั่น การอุทิศส่วนกุศลนี้เปรียบเสมือนการที่เราส่งกระแสแห่งความดีงาม พลังแห่งความบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ และความปรารถนาดีอันเปี่ยมด้วยเมตตาของเรา ไปยังผู้ที่จากไป ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม หากท่านได้รับรู้และอนุโมทนา ยินดีในบุญนั้น ท่านก็จะได้รับผลบุญที่บริบูรณ์และเต็มที่ ตามกำลังบุญที่เราได้กระทำและอุทิศให้ สิ่งสำคัญที่สุดในกระบวนการนี้คือ จิตของเราผู้ให้ต้องตั้งมั่นแน่วแน่ และมีเจตนาอันบริสุทธิ์จริงใจ ปราศจากความเคลือบแคลงสงสัย จึงจะทำให้บุญนั้นส่งผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ หัวใจของการอุทิศบุญ เปรต โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ไปอุบัติในภพภูมิเปรต หรือผู้ที่ยังต้องเร่ร่อนอยู่ในภพภูมิที่ยากลำบาก ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ไม่มีอาหารเครื่องนุ่งห่ม ไม่มีที่พักอาศัย ต้องทนทุกข์ทรมานจากความหิวโหย ความกระหาย ความหนาวเหน็บ หรือความทุกข์ทรมานอื่นๆ อันเกิดจากวิบากกรรมที่ได้เคยกระทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิต การได้รับส่วนบุญที่ญาติมิตร ผู้ยังมีชีวิตอยู่ได้อุทิศให้ เปรียบเสมือนแสงสว่างในความมืดมิด เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจ ที่ทำให้ท่านเหล่านั้นได้รับความเย็นกายสบายใจ เป็นอาหารทิพย์ที่ทำให้ท่านพ้นจากความอดอยากและทุกข์ทรมานเหล่านั้น ได้มีเรี่ยวแรง และได้รับความสุขตามสมควรแก่กรรมของท่าน เป็นการช่วยเหลือท่านให้พ้นจากความลำบากในภพภูมิที่ท่านอยู่ได้อย่างแท้จริง หัวใจของการอุทิศบุญ สุคติภูมิ ในทางกลับกันสำหรับผู้ที่ไปอุบัติในสุคติภูมิ อันเป็นภพภูมิแห่งความสุข เช่น เทวดา มนุษย์ที่กลับมาเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดี หรือพรหมโลก แม้ว่าท่านเหล่านั้นจะกำลังเสวยสุขอยู่แล้ว ตามกำลังบุญ กรรมดีที่ได้กระทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิต การได้รับส่วนบุญจากญาติ ผู้ยังมีชีวิตอยู่ ย่อมเป็นการเพิ่มพูนบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทำให้ท่านมีความสุขมากขึ้น ได้รับทิพยสมบัติเพิ่มขึ้น มีรัศมีกายที่ผ่องใสยิ่งขึ้น มีทิพยอำนาจมากขึ้น เปรียบเสมือนการเติมน้ำมันตะเกียงที่กำลังส่องสว่างอยู่แล้ว ให้ยิ่งสว่างไสวมากขึ้นไปอีก หรือการเพิ่มความสุขสกาวให้แก่เพชรพลอยที่งดงามอยู่แล้ว ให้ยิ่งเปล่งประกายเจิดจรัส ดังนั้นไม่ว่าผู้ล่วงลับจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม การอุทิศบุญก็ล้วนยังประโยชน์ให้ทั้งสิ้น เป็นการแสดงออกถึงความรักและความห่วงใยที่ไม่จำกัดด้วยกาลเวลา หรือภพภูมิ
ทำบุญอย่างไรให้ถึงเขา การทำทาน สิ่งแรกและเป็นพื้นฐานของการสร้างบุญกุศล คือการทำทาน การให้ทานคือการสละสิ่งของของตนอันบริสุทธิ์ที่เราหามาได้ด้วยความชอบธรรม ด้วยกำลังกาย กำลังใจ หรือทรัพย์สินเงินทอง ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การบริจาคปัจจัย สิ่งของ เวชภัณฑ์ หรือแรงกายแรงใจให้กับโรงพยาบาล วัด มูลนิธิต่างๆ ที่เป็นสาธารณประโยชน์ ช่วยเหลือสังคม การใส่บาตรในตอนเช้าด้วยความตั้งใจ การให้อาหารแก่สัตว์ผู้ยากไร้ หรือแม้แต่การให้กำลังใจผู้อื่นด้วยจิตเมตตา การแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้แก่ผู้ที่ขาดแคลน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือจิตใจ ล้วนเป็นการทำทานที่ก่อให้เกิดบุญกุศลอันบริสุทธิ์ทั้งสิ้น และเมื่อทำด้วยจิตบริสุทธิ์ย่อมมีอานิสงส์มาก ทำบุญอย่างไรให้ถึงเขา การรักษาศีล ต่อมาคือการรักษาศีล การรักษาศีลเป็นการฝึกฝนกาย วาจา ของเราให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม ไม่กระทำการเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นด้วยกายและวาจา เป็นการชำระกิเลสที่หยาบๆให้เบาบางลงจากจิตใจ ทำให้จิตใจสงบและบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ศีลห้าอันได้แก่การไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด และไม่ดื่มสุราเมรัย อันเป็นอบายมุขนั้นเป็นพื้นฐานสำคัญที่พุทธศาสนิกชนทุกคน ควรยึดถือปฏิบัติในชีวิตประจำวันอย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอ การรักษาศีลเป็นบุญที่สร้างความสงบในภายในใจ นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องวิตกกังวลจากการกระทำผิดใดๆ และเป็นรากฐานอันมั่นคงของการปฏิบัติธรรมในขั้นสูงขึ้นไป ทำบุญอย่างไรให้ถึงเขา การเจริญภาวนา สิ่งสำคัญที่สุด และเป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงที่สุดในพระพุทธศาสนา คือการเจริญภาวนา หรือการปฏิบัติธรรมนั่นเอง การเจริญภาวนานั้น รวมถึงการฝึกสมาธิ เพื่อให้จิตใจตั้งมั่น สงบนิ่ง ไม่ฟุ้งซ่านซัดส่ายไปตามอารมณ์ต่างๆ และการเจริญปัญญาด้วยการพิจารณาธรรม เพื่อให้เห็นแจ้งในสัจธรรม ตามความเป็นจริงของสรรพสิ่ง อันได้แก่ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา การทำให้จิตใจสงบ ผ่องใส ปราศจากความฟุ้งซ่านและกิเลสเครื่องเศร้าหมอง เมื่อจิตสงบแล้วย่อมเกิดปัญญาอันแจ่มแจ้ง สามารถเห็นแจ้งในไตรลักษณ์ และสามารถเข้าถึงความจริงของชีวิตได้โดยถ่องแท้ การภาวนาเป็นการสร้างบุญที่บริสุทธิ์ที่สุด มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นทางแห่งการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารนำมาซึ่งความสุขสูงสุด อันเป็นบรมสุข คือพระนิพพาน
สิ่งสำคัญคือจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน การรักษาศีล หรือการเจริญภาวนา ซึ่งเป็นหลักการทำบุญที่เราได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ หัวใจสำคัญที่สุด ที่จะทำให้บุญนั้นบริสุทธิ์สมบูรณ์ และส่งผลถึงผู้ล่วงลับได้อย่างเต็มที่ คือ จิตใจของผู้กระทำบุญนั่นเอง ต้องตั้งมั่นอยู่ในความบริสุทธิ์ผ่องใส มีเจตนาดีงามตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งใจที่จะทำบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับอย่างแท้จริง ไม่ได้ทำไปเพียงเพราะตามประเพณี หรือทำด้วยความไม่เข้าใจ หรือทำด้วยใจที่หวังผลตอบแทน หากทำบุญด้วยจิตใจที่เศร้าหมอง หรือมีความกังวล บุญนั้นย่อมไม่บริสุทธิ์เท่าที่ควร แต่เมื่อจิตเราบริสุทธิ์และตั้งมั่น ปราศจากความเคลือบแคลงสงสัย บุญที่เกิดขึ้นย่อมมีอานิสงส์มาก และสามารถแผ่ขยายพลังแห่งบุญ ไปยังผู้ที่เราปรารถนาจะอุทิศให้ได้อย่างไม่มีประมาณและเต็มเปี่ยม วิธีการอุทิศส่วนกุศล หลังจากที่เราได้เพียรพยายามทำบุญตามหลักทาน ศีล ภาวนาแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่จะทำให้บุญส่งถึงผู้ล่วงลับคือ วิธีการอุทิศส่วนกุศลที่ถูกต้องนั่นเอง การอุทิศส่วนกุศลคือ การกล่าวคำอุทิศบุญด้วยจิตที่ตั้งมั่น ตั้งใจระลึกถึงผู้ล่วงลับที่เราปรารถนาจะอุทิศให้ โดยอาจกล่าวชื่อ สกุล หรือความสัมพันธ์กับท่านอย่างชัดเจน และตามด้วยการกรวดน้ำด้วยจิตที่นอบน้อม ซึ่งการกรวดน้ำเป็นเพียงสัญลักษณ์ หรืออุบายเพื่อให้จิตรวมระลึกถึง และตั้งมั่นในขณะอุทิศบุญเท่านั้น ไม่ใช่แก่นสารสำคัญ แต่แก่นแท้และสาระสำคัญที่แท้จริงคือ จิตที่เป็นกุศลของเราขณะที่กำลังอุทิศนั้นต่างหาก ที่เป็นพลังงานแห่งบุญอันบริสุทธิ์ ที่จะส่งตรงไปถึงผู้ล่วงลับ หากผู้ล่วงลับท่านรับทราบและอนุโมทนาในบุญนั้นได้ ท่านก็จะได้รับบุญนั้นอย่างเต็มที่ และมีความสุขตามกำลังบุญ ความสม่ำเสมอและความบริสุทธิ์ใจ การทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับนั้น ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ มีค่าใช้จ่ายมากมาย หรือต้องจัดงานเอิกเกริกหรูหราอลังการเสมอไป แต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่าคือ ควรทำด้วยความสม่ำเสมอ และด้วยจิตที่บริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง การระลึกถึงและอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การใส่บาตรตอนเช้าและอุทิศบุญให้ การสวดมนต์ นั่งสมาธิ แล้วแผ่เมตตา หรือการทำบุญใหญ่ในวาระสำคัญต่างๆ ย่อมเป็นประโยชน์แก่ทั้งผู้ให้คือตัวเราเอง และผู้รับคือผู้ล่วงลับ การทำบุญอย่างสม่ำเสมอ แสดงถึงความตั้งใจจริง ความบริสุทธิ์ใจในการระลึกถึงผู้จากไป และเมตตาที่ไม่มีวันเสื่อมคลายของเรา บทสรุปคือความสงบสุขในใจ การทำบุญให้ผู้ล่วงลับนั้น จึงไม่ใช่เพียงเพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้จากไปเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างความสงบสุข ความสบายใจ และความอิ่มเอมใจให้กับตัวเราเอง ผู้ยังมีชีวิตอยู่ด้วยอย่างแท้จริง เมื่อเราได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อผู้เป็นที่รักที่จากไปแล้ว ได้แสดงออกถึงความรัก ความกตัญญู ความห่วงใยอย่างเต็มที่ เราย่อมรู้สึกถึงความปลื้มปิติยินดี ความอิ่มเอมใจจากภายใน และช่วยคลายความโศกเศร้า อาลัยอาวรณ์ที่เกาะกุมอยู่ในใจลงได้มาก เพราะเราได้ทำหน้าที่ของลูก ของญาติมิตรได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว นี่คืออานิสงส์ที่เกิดขึ้นกับผู้ทำบุญโดยตรง ซึ่งเป็นความสุขที่หาได้ไม่จากสิ่งอื่น น้อมนำธรรมไปปฏิบัติ สุดท้ายนี้ กระผมขอให้ทุกท่านได้น้อมนำธรรมะอันเป็นมงคลในเรื่องของการทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี้ ไปพิจารณาและปฏิบัติในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน การรักษาศีล หรือการเจริญภาวนา ด้วยจิตใจที่ผ่องใส ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี และมีความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตอย่างถ่องแท้ ขอให้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่ทุกท่านได้กระทำจงเป็นปัจจัยให้ตนเอง ผู้ล่วงลับอันเป็นที่รัก และสรรพสัตว์ทั้งปวงจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ความสงบสันติในจิตใจ และพ้นจากทุกภัยทั้งปวงในทุกภพภูมิทุกเมื่อเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ตั้งใจฟังธรรมในวันนี้ ด้วยใจที่สงบและเป็นกุศลครับ ขอขอบคุณและขอเจริญพร